หลังจากที่เราทำการแก้ไขนะคะ น้ำเข้าไอขึ้นเสร็จแล้วนะคะประก่อนมาเป็นไงพี่ตูน น้ำเข้าเต็มเลยนะคะพี่ๆ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการแก้ปัญหาน้ำเข้าไอขึ้นนะคะ ตัวนี้เป็นเจ้า Porsche นะคะ 911 นะคะ ตัว GT3 นะคะ ซึ่งมีปัญหา น้ำเข้าไอขึ้นไฟท้ายนะคะ หาร้านที่แก้ไขยาก แต่ที่ DK เราทำทุกรุ่นทุกยี่ห้อ และตอนนี้ก็คือแก้น้ำเข้าเสร็จเรียบร้อยนะคะ ไม่ได้ทำง่ายๆนะจ๊ะบอกให้นะคะ การถอดต่างๆ หรือจุดต่างๆ เนี่ยคือต้องชำนาญต้องรู้จุดด้วย ถ้าถอดผิดพลาดมาคือจบเลยนะจ๊ะ ก็สำหรับพี่ๆนะคะที่ใช้รถซุปเปอร์คาร์อยู่นะ สามารถเข้ามาใช้บริการที่ DK ได้สำรองคิวติดต่อหาป๋าเดียเขาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0844574574 นะคะ ย้ำนะคะว่าต้องเบอร์ป๋าเดียเบอร์เดียวเท่านั้นนะจ๊ะ